สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ช่องออมสินออนทัวร์ กลับมาคุณปู สองร้อยขีดห้า ใส่เข้าไปลูกพี่อย่าไปลีลาอย่าไปโยโย่ยองมัน คุณปูได้เครื่องใหม่เลยคุณปู ได้เครื่องใหม่เลยเครื่องเก่ายกลงยกเครื่องใหม่ขึ้น เอาไหนลูกพี่ พ่ออะไรดิ คือใส่หน่อยแท้แค่หนึ่งโดนห้าโดนไม่คือใส่ลายเถอะ เอาแนวใด นี่ล่าหลายเว้ยเดี๋ยวว่าใส่ใจจบ ดู พ่อปฏิบัติเนี่ย ตักแม่ อุ้ยบนเท่ เอา เอาเขาถ่ายคลิปคือเศร้าตัก เอาเขาก็เปิดกล้องมันคือเศร้าตักไว้เถอะ เฮ้ย อุ้ยบนเท่เดี๋ยวแล้วว่ะ เขาบอกคุยกันได้เนี่ย วอหนึ่งเรียกวอสองวอสามวอสี่ อันวอสี่นี่จึกจึกพร้อมแล้วเด้อ เอาไหนคุยกันเดี๋ยว หารถไถหรือแนวไหน เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะคุยกันก่อน เอา เข้าตักเหมือนอะไร เอาไหมแน่ หน่อยนึงก็เรียกหน่อยนึงก็รับยังแนวใดดอก ง่ายเสียตะแล้วบ่ใส่ใจตักเว้ย ควันหายแล้วเด้อคุณปู่เงียบกิ๊บ เจ้าน้ำหูน้ำตาแตกแล้ว นี่บูท สิ้นก็สิเป็นเปลี่ยนใหม่เบิดแล้วเบิ่งส่งบ่บ่เยี่ยมบ่หัวแล้ว เฮ็ดดีๆนะลูกพี่ เฮ็ดเล่นรถหกล้อเล่นงูกินหางกันแล้ว เจาะลงไป บ่ต้องเฮ็ดมันดีดอกข้างๆมันน่ะเดี๋ยวป่าเศร้าเมียบ่ได้ เฮ็ดกระบึกกระวากไปก็ได้ดอกเดี๋ยวน้ำซ้อมาก็หัวคือเก่าหั่นล่ะ ว่า ว่าอัดแบบบ่มีโหลดเด้บ่มีโหลดมีลาเด้คุณปู่ก็ได้ ยังแจ๋วอยู่ แต่เราก็ซ่าแน่ธรรมดาล่ะ เนาะ แต่ซ้ำผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกกันล่ะ สิจวดจ้าดมันก็ว่าแม่นล่ะ ขายได้ก็ขายแล้วว่ะเราขายเด้ ขายได้ก็ขายบ่ขายก็เฮ็ดงานต่อแล้วว่ะแกประกาศขายอยู่เด้อ แล้วก็เฮ็ดขูดๆเก่าๆก็เป็นอยู่ มาแล้วรถรอ เสียอันดำซิ่งมันว่ามันซื้ออันบ่ เออ รถแรงเนาะ รถใหม่ๆจัดสดมาคันนี้ จัดสดๆมาเลย มันว่าเจ็ดแสนกว่าบ่แล้วว่า เอฟ ซี เก้า เจ สองสิบหรือเปล่า ไม่รู้แล้วมันว่าถาม สวยดี กากเพชรเต็มเลยระยำระยุบระยับ ห้ามมาขูดทั้งเราไปขายนะกากเพชรเรา ใส่หลายๆกันเลยดอกเทใกล้ๆนี่ ใส่ยังหน่อยแท้ ใส่จะเสมอจงอ่างไว้เลยลูกพี่ ตัวนี้เป็น control สั้นเด้ไม่ใช่ control ยาวเลยตัวนี้ เสียงนิ่มดีอยู่เด้เสียงฟูกีเสียงเครื่องก็ได้ อ่า แต่ถ้าคันนี้ขนใส่ขนใส่เต็มก็บ่เป็น รถไม่ใส่หลายๆแล้วว่าติ รถไม่ใส่หลายๆเครื่องมันแรงบ่ลูกพี่ หรือว่าอัดให้มันอยู่ติ ย่านแสลกมันบ่แน่นติอัดอัดมันใส่แสลกติ ส่วนจักตักแล้วบ่ อืม ต้องรถไม่ติเสียตะ อืม อีกอีกอีกได้ยักได้อีกสามตัก ได้ไปเลย ได้อีกสามตักข้างหน้าก็ยังว่างอยู่ วาด ไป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 แล้วว่า ล่องรถไม่เดี๋ยวที่แห้งดีบ่แล้วว่า อันซุ่มมันนี่รู้ๆกันแล้วล่ะซุ่ม ซุ่มมันสี ฟ้าฟ้ากับสีชมพูนี่ เอาละเสียมันป่าสิบ่มันจอดเจ้าเมีย เฮ็ดข้างในป่าบ่เจ้าเมียป่าบ่อ้วนบ่พี่เด้ป่ามันสิจ้อยถ้าลอยแต่น้ำ เทเลยลูกพี่ เทเลยเทเลย เออที่ลีลามัน เขาบอกว่าให้เดินหันหน้าไปทางหุ่นหันหน้าไปทางหน้าดากรถแล้วก็ย่ามตักเสร็จแล้วก็ถอยเเลย ใช่ปานนี่ เสียดายหน้าเลยเนาะหน้างามๆมาจกสา ก็ฝรั่งซื้อ ฝรั่งสิซื้อยังเฮ็ดเป็นไอ้ สาไว้เถอะฟิชชิ่งน้อยๆครับเอาไปเฮ็ดหนทางเฮ็ดหนทางยาวไปฮอดปากทางพุ่น ไปสามตักไปคันนี้ เอาไว้เลยเด้อเสาฟ้าไทยคันละลูกพี่ เห็นว่าแก่ๆสิก็มีแอร์อยู่เด้อมันจะบ่มีเด้ เย็นสบายเบิดมื้อเท่าค่ำคือกันล่ะ อืม ลูกพี่ใส่โหมด S ดู กดโหมด S ดู ก็โหมด S โหมดเอื้อที่ใส่ดอกบ่มีดอกแล้วว่า มันสิมามีมีบ่ได้ใส่ ไปมุมกว้างกันจักหน่อย เฮ้ยเรียกว่าหาวอย่างเว้ย ใส่หลายคือกันแต่ลูกเปะ ใส่ซ้ำกันแล้วแล้วว่า บ่ได้นับตักได้กาว ว่า ไป มันล้นแล้วพี่ อ่ะอีกจักขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งใส่เวลาจักนาทีเดี๋ยวมานับกัน เราใส่จักตักเดี๋ยวมานับสู้ฟัง เอาตาลูกเปะ อ่านี่ตักที่หนึ่งนับหนึ่งมา อ๋อ ใส่ฮอดลูกพ่วงมาได้คันนี้บ่ธรรมดาเด้ลากลูกพร้อมเล่น ตักเต็มเต็มบุงกี้ได้เพียงเดียว รถแห้งก็ดอ ตักที่สอง อ่า เอาเต็มเต็มปีหน่อย ตักที่สาม นับแบบสโลว์นะ ตักที่สี่ เอาตักที่ห้า งัดเข้าไปดูพี่งัดเข้าไป ห้าแล้วเด้อ เอาตักที่หก หกตักเอ้ยแจกตักพ่อลูกพี่ ไปไปหกตักพ่อแล้วว่ะ สองร้อยนะแต่ตุ้งกีมันเล็กหกตักก็พอดีแล้วล่ะงานที่ใกล้ๆนี่ที่บนนี้นึง เอาพื้นเขาแต่เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็ต้องมี เอามาแต่เกียร์หนึ่งกับเกียร์ถอยพ่อ เกียร์สามเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่บ่ต้องมา เอาละคลิปหน้าพ้อกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม